ฮัลโหล
เออเราหายไปกี่เดือนวะ
หลายเดือนอยู่ไม่ถึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไปเล่น
ไปเลยดีกว่าวันนี้เรามาทำอะไรพี่
ลุมมันลุมมัน ไอ้เหี้ยคนละเม็ดเลย
จังหวะนี้ยังไงครับก็มาดิตูน
มา ไอ้เหี้ยนี่ชาร์จไอ้เหี้ยนี่ชาร์จ
อ้อไอ้เจ็บนิ้วอ้า
เราเจ็บเยอะทุกคนผมเจ็บอยู่แล้วนี่ไง อุ้ยเม็ดเดียวทุกคนเฮ้ยโอ้พี่มึงมือมึงแจกแค่หลังกูอีก โอ
ไอ้สัตว์
้
กูเปลี่ยนไปเล่น AR แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ละไอ้เหี้ยสไนเหี้ยอะไรไม่เห็นที่เลย
<laughs>
สับวงสับไฟเหี้ยตามหาไม่
ไอ้ต้นโดนอ๋อ
แต่มันเป็นตัวฟรีนะไอ้เหี้ยไม่เท่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยเก่งรับหลังไอ้เหี้ยไม่เท่
อุ้ยไม่ได้ตายแล้วพี่ ไม่นะ
มันปั๊มเยอะเลย ปั๊มสองตัวเลยยามันปั๊มยาสองอัน
โอ้โหเอาล่ะทุกคนโอ้โหนี่กูขนาดกู
กูยิงเหมือนได้ตอนนั้นอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิงตอนนั้นอ่ะโผล่ไปหัวแตกโผล่ไปหัวแตกไอ้เหี้ย
โคตรโหดเลย คือเราซ้อมกันมาก่อนนะทุกคนก่อนที่มาเล่นแต่นี่ขนาดกูซ้อมแล้วนะเว้ย
เขาเรียกสะบัดเขาเรียกสะบัดน้องคนเราแบบ
ได้มึงอยู่ไหน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
วะได้มึงอยู่ไหนวะได้มึงเห็นในมือกูป่ะมึงเห็นในมือกูป่ะ
อยู่นี่กูอยู่นี่ ไหน
นี่
เร็วดิ
ไอ้ไง
<laughs> ได้เลย
มา อ้าว จะหาย
เอาตัวไปไหน
ที่มันหาย
ในบ้านมึงอ่ะ
พี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
มันจะล้วงกู มันจะล้วงกู
ไม่ช่วยแล้ว
เอว
เหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
เอ้า
ไหนอะ
ไหนต้น
ไอ้เจนี่ไอ้เจนี่เล่นลิ้นไอ้สัตว์บนบ้านแล้วมึงเช็คบนบ้านหน่อย
อีกแล้วเนี่ย
กูอยู่บ้านมึงอะ
ออกข้างบนพี่ไป
ไปดิ
ฆ่ามัน คุณทำเองพี่เร็วเร็วเร็ว
กูไม่อยากให้บ้านเด็ดต่อ
โอ้โหเย็ดแม่เล่น
เฮ้ยโคตรโหด
เล่น ไอ้เหี้ยบอกกูไม่เล่นบาเลตไอ้สัส
ไปไปไปกูตายให้คิวหนึ่งกูตายแล้วไอ้กูไปแล้วกูไปแล้ว
เหี้ยเกินว่ะ
เกินว่ะเกินว่ะ
บอกกูไม่เล่นบาเลตไอ้สัสเอ้ย
เอามาสร้างสีสันน่ะ
ยี่เจ็บอยู่นะ
เอามาลองมือ
โอ้โห ยิงไม่โดน
เฮ้ยเชี่ยกดไม่ทัน
เฮ้ย เกิน โอ้โห
ไป ไปก่อนกระบอกแรก
โดนเกิน
เดี๋ยวบอกหนึ่งก็ลงมา นี่อ้าว
ไปก่อนอีกกระบอกนึง
เหี้ยเพี้ยกูไม่ได้วะ
ตัวนี้แหละ ได้
ไปอีกกระบอก
โอ้โห
ไปไอ้เหี้ยกูเจ็บ
อุ้ยอะไรทำไมกูยิงไม่โดนมาโดนทำไมอ่ะ
ไม่โดน
ไม่อ่ะ
เออกูยังงงอยู่เลยทำไมเนี่ยฮะ
อยู่ไหนวะ
เออนี่ไง
สวยดิ
พี่มีเรื่องขอเรื่องหน่อยมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวรู้ว่า
อยู่หน้าบ้านเนี่ย
ไหนอ่ะ
เออเออ
<laughs>
ต้องร้องอ่ะถึงกับร้องเลยอ่ะไอ้เหี้ยหนึ่งถึงกับร้องอ่ะ
โอเคไปพอเยี่ยแม่งบอลพ่อบอลแม่
ไปก่อนวันนึง เข้าสู่ดอก
เอาล่ะพี่เรามาอยู่ช่วงรีวิวฟาร์มาใช่ไหมฟาร์มาอะไรวะ
เออความมันระเบิด กด B กด B กด B มันจะเปลี่ยนโหมดระเบิดด้วย
เย็ดลูก
ใช่เอากูสุดอ่ะ
กูลงล่างกูลงล่างกูลงล่างแล้วกูลงล่าง
เฮ้ยข้างล่างข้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 างทีม ชุบกูเพื่อนชุบกู
ลูกพี่อะไรได้หัวไอ้เช็ดตัว แล้วตามแมงสาบชิบหายเลยว่ะ
สภาพทีมกูดูแล้วไม่เจริญหน่อยไอ้เหี้ยทีมถ้ามึงอยากแก่นะถ้ามึงไม่ยิงไอ้สัตว์คอเลย
นี่ไงเฮช็อตไปดิน้องๆแตก
อีกนาน นานยังไม่ออกไม่ได้
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
มันยิงโคตรหนักหน่วงไอ้เหี้ยทางขวา ทางขวามันยิงหนักหน่วงมาก
กูปล่อยเซอร์ด้วยแล้วกูปล่อยเซอร์กู
โอ้ย
ไม่อยู่กูไป บนไปบน
ไปไหน ไปบนอ่ะได้เดี๋ยวกูไป
มึงมาทำไม
เดี๋ยว กูก็ซ้ายขวาให้แล้วกัน
โอ้โหบนก็ไม่รอดว่ะเฮ้ย
ถ้ามึงลงอยู่นี้ไม่ต้องมาลงขวาลงอยู่นี้
ชาร์จชาร์จชาร์จได้ชาร์จชาร์จชาร์จได้ได้ชาร์จได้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 ชาร์จ
โอ้โห
อยู่อยู่ หลังเข้าหลังเข้านี่ไงแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้เชี่ย ล่วง กูล่วงกูล่วงกูล่วงชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
โอ้แม่สไน
อยู่น้องๆใจเย็นได้ไหมเนี่ย
หมดสไนได้ไหมหนึ่ง ควรจะเกิน
เออ ไอ้เชี่ย
โอ้ โอ้โหไม่ทันที่จะคิด เดี๋ยวกูใช่ไหมครับถามแค่นี้
โอ้ยเชี่ยมันรู้เยอะว่ะไอ้เหี้ยไอ้เก็บศพเนี่ยเก็บศพ
โอ้โห เดี๋ยว
นี่กู
สปอร์ตนี่นะ
เนี่ยได้กี่คิวไอ้เหี้ย
พวกมึงส่งทีมากูบอกเลย
อันนี้อยู่ข้างหลังกู โอ้โหมันยิงทะลุหนังสือเลยเทพดิว
เออมันโดน
โอ้โห มันยิงแบบไม่คิดชีวิตเลยมันยิงรัวแบบไม่มีปืนดีเลยเว้ยเกิน
โอ้
เฮ้ย
โคตรแก่ไอ้เหี้ยกูท้ออยู่ทีมเดียวแล้วมึงไง กูท้อไอ้เหี้ยจะไปยิงเขาไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เชี่ยมันผิดที่ใดไอ้สัตว์
เอากูอีกแล้วเหรอพี่มึงอะไรมึงเนี่ย
มึงอะไรมึงทั้งนั้นแหละทุกอย่างไม่
เอาใหม่
ทุกอย่างมันผิดที่มึง
เอ้ยไม่เอาใหม่พี่เอาใหม่แค่เริ่มใหม่ไว้โอเคไหมเออโอเคเริ่มใหม่
ไม่
เอาล่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยคุกกี้ไอ้เหี้ยคุกกี้ไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ยก
สภาพหน้าดิ่งตัวเหี้ยู
ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย
ยี่บอกมึงเล่นอย่างนั้นหรอ
โอ้ กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ถ้าพวกมึงหลายรอบกันแล้วนะไอ้เหี้ย กูชักจะ
แต่ไปชาร์จชาร์จชาร์จเถอะชาร์จเถอะ
หมดความอดทนแล้วนะ
ชาร์จเถอะ ไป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 ดัน
กูหมดความอดทนแล้วนะ ฮะมึงไงเวนฮะ
ได้โอ้โห
หมดความโอ้ นี่เก็บนี่ไงแตกหนึ่งวันช็อตคิวไว้ โอ้โห โอ้ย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 มาดิครับเฮชอบไปดิ เรียกว่าลากหัวไอ้น้อง
ไอ้วะน่ะมีกู
<laughs>
เรียกว่าลากหัวไอ้น้อง
เชี่ย
ไม่ต้องกรีดที่ได้ที่ขนาดนั้นเลยนี่ไม่ต้องกรีดนี่
หลบโอ้หลบไม่ทันในบ้าดอวะพวกเนี้ยกูก็จะโอ้ยมึงมาจากไหนอีกนี้
ไอ้เชี่ยกระจอกไอ้เชี่ย
อะไรวะเนี่ย
มาเถอะ มาเถอะมาเถอะ
ว่าไอ้นี่ปากดีก็ไอ้นี่ปากดีเกินไปแล้วว่า
อันนี้
เหมือนพวกมึงเก่งอ่ะกูไอ้สองไอ้เหี้ยกูไอ้สอง
ดีเลย <laughs>
กูพูดเลยง่ายๆ
ปากดี
อ่ะ
กูไม่ได้
เกินไปแล้ว
จริงป่ะ
หยิบนะ
เออกูกดแล้วมา
มึงทำงานหลานเลยกูเล่นยากด้วยช่วงมึงน่ะ
มาละ ห้ามเข้ารถไฟนะใดห้ามเข้ารถไฟนะใด
โอเคได้ ตัวมึงอยู่ไหนวะ
อยู่ที่กูตายเนี่ยมึงเห็นปะ
เปลี่ยนปืนนี่หรอปืนนี้แบบมันไม่เล่นไม่ถนัดละ
ใช่เปล่า ใช่เปล่า โอ้ย กูแท้ไอ้ยี่มึงเก่งวะ
เข้าข้อจัดเลยเมื่อกี้กูพูดเลย
เข้าข้อขนาดนั้นเลยไอ้ต้นเอ้ย
เฮ้ยมึงเอาดิ
เอาอยู่พี่
สัตว์ไป
ตัวพวกกูหลายรอบแล้วนะไอ้เวเนี่ย
ฟาร์มาสมึงปรับโหมดดีมึงปรับโหมดฟาร์มาสดี
มึงโดนต้น
ตายตายเปล่าตายเปล่า
จะตายมันตายแล้วทุกคน โอ้ยนัดเดียว
แย่ว่ะไหนมึงไปเร็วไปด้วยกัน
เฮ้ยเอาไหมพี่เดี๋ยวเราบุกห้องกันเลยข้าวเลย 3 2 1เริ่มไป
เออเนี่ย ไป
ขอ ตึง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 
เรียบร้อย
คิดเลยเหลือ10 พี่ขอยืนหน่อยขอยืนหน่อย
กูบอกเลย กูบอกเลยเนี่ยแต่ละคนอะลองเลยลองเลยอะกูพูดเลย
พี่ฮิล ฮิล ฮิลกูไอ้เหี้ย
เออเออ เออฮิวเหี้ยอะไรล่ะกูก็ใช้ไปแล้วเหมือนกันในสัตว์
คิดว่ามึงจะเก่งกว่านี้เฮีย
โอ้โห
ไปไปก่อนเลยผัว
เหี้ยหน้าเด้ง
ไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เฮียกระสุนหมดกระสุนหมด
เกินไปเปล่าน้อง
ไอ้กระสุนหมดไอ้เฮีย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ไปไปไปที่เดิม
เอามันอ้อมมาข้างหลังไอ้เหี้ย
เออไอ้เชี่ยอยู่ก็วับอยู่ก็บูบไอ้เหี้ย
อยู่ก็วูบเปล่าวะ อยู่อาร์เฉย
เอาดิไปออกพร้อมกันไปนะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงยิงโดนกูได้ยังไงอ่ะเหี้ยมึงอยู่กำแพงเมื่อกี้ โอ้โหมึงคมไปเหี้ยแม่งไม่ไหวแล้วไอ้เวน
ไม่ไหวแล้วมึงจะทำยังไงกับมันวะ แล้วมึงทำอะไรได้วะ
ก็ยิงกูดิ
ไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวแล้วว่ะโอ้ยมึงใส่ฉายาไอ้เวนไม่มี
เอ้ยมึงมาทำยุทธหัตถีกับกูดีกว่ามานี่ลูกโม่ไอ้สัตว์
เอาดิป่ะเอาเดี๋ยวมึงพกอะไรมา
ลูกโม่มึงมีลูกโม่ปะล่ะ
ไม่มีต้องซื้อ โอ้โอ้เจ็บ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 
ไอ้เหี้ย
มาดิครับน้องๆมาดิครับน้องๆมาดิครับ
ลงปะ
ไป
มาดิครับ มาดิครับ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 โอ้ย ไอ้ปืนพกกูแบบ มันเปลี่ยนได้ไหมว่ากูไม่มี
มึงพวกมึงโซ่ตะหล่องก้องอ่ะไอ้เหี้ยตะหล่องก้องปืน
มึงเอาปืนเหี้ยอะไรไปยิงไอ้ตัววะ
ปืนพกไง
มึงฆ่ายอดขุนศึกด้วยปืนกระจอกกระจอกเหรอวะ
ผมเล่นอะไรเล่นพกใช่ไหม
เฮ้ยเอาดิ
เอาอยู่เพื่อนใจเย็นดิกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นสักหน่อย
เอานี่มึงเอาปืนกูไอ้เชี่ยแม่ง
ปืนกูเฮียกูแตกไอ้สัส ไปเล่นมีดดีกว่ามาเล่นมีดดีกว่าคนดูอยากเห็นเราเล่นมีดด้วยมา
เอาดิ
มาเวตากสติอิมามาต้น
เอาดิกูไปด้วยกูพุ่งด้วยกูพุ่งด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง
มาดิเร็ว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 เอ้ยมึงรอก่อนมึงรอก่อนมึงอย่ารีบมึงอย่ารีบต้น
ให้กูพุ่งก็พร้อมมึง
กูไม่ได้เอามีดมากูไม่ได้เปลี่ยนมีด
ก็เปลี่ยนดี
มาเพราะกูจะพามึงไปเปลี่ยนมีดเอง
เอามาดิ
กูไม่บ้าเปลี่ยนมีดเอง
มึงรู้เปล่าชาวบ้านบางระจันอ่ะไม่ล้มง่ายๆหรอกเว้ย
เออไปเวลากสติอิบา
อ่ะ
ก็ลาเตนาเซกายโยโตโกลาตา
เหี้ย
จะตายวะ
เหี้ย
กิกิปาเลเต
เฮ้ยกูตายแล้วก่อน
กาลาซิมิคาโกโตโมแต่จะลืม ชื่อมือมา
ร้องแบบว่า ร้องแบบนั้นมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ
น่าจะไม่นะ <laughs> มึงมา
มาไอ้เหี้ยชาวบ้านบางระจันในศาสตร์กลัวเป็นชาวบ้านบางระจันไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว บางละจันบางละจันบางละจันไม่อยากคืนอยู่ทั้งวันเป็นเดือน12รอดูเลยโอ้ยมันลอยเวน
เหี้ยนี่
โอ้ยเจ็บ กูเจ็บมากกู เจ็บมากเลยกูเจ็บมากเลยเจ็บมากเลยเจ็บมากเลยเวน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูปฏิเสธการเป็นเด็กช่างแล้วเอ้ยกูปฏิเสธการเป็นบางระจันแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เวนเวน ทำไมวะ
กูเป็นเด็กช่างแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยกูมีเด็กหูชาร์ปไอ้สัส มาดิ
โอ้ผมรู้มากจังวะ
มาดิ มาดิเออ
ไอ้เหี้ย
เอ้ย กูคิดว่ายุค
นี่กลายเป็นเด็กช่างด้วยรู้จักหรือเปล่าสี่คิงน่ะ
กูคิดว่า อยุธยาไม่มีลูกโม่นะไอ้สัตว์มาดิ
มาดิ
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 กูโยกเลยสัตว์โลกอ่ะ
มาดิ มาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ย
เป็นเดือนที่สอง
เรือ
บางระจันบางระจันบางระจันอาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือน12บางระจันบางระจัน
เฮ้ยตอนกูเกลียดตัดคลิปไปสั่นอย่าร้อง
มีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยบ้าเอ้ย
แต่ มีคู่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
สัตว์
เหี้ย
มึงมาโดนกูโตน
กลัวน้องบาสไอ้สัตว์ไม่รู้จักกับน้องบาสอ่ะน้องบาส
มึง รู้จักหรือเปล่าน้องบาสอะมี
เฮ้ย
กูรู้จักน้องบาสมีดคู่ไว้อ่ะ
คู่ไอ้เวส น้องบาสมีคู่รู้จักหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งนี่ดาบคู่ไอ้เหี้ยเยี่ยมมีอะไรไอ้เหี้ย
โอ้ยมีคู่
เอาดิ เอาดิอันนี้น้องหนึ่งน้องหนึ่งมีดคู่ มาเลยมึง
เหี้ยวิ่งคู่วิ่งโคตรเร็วเลยเหี้ย
ดูมึงดูกูมึงดูกู มึงดูกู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  โอ้
ดูควายตายดิเหี้ยดูเลยว่าดูควาย
ไหนมายังเร็วๆไปพร้อมกันไม่อยู่กับกูเนี่ยไอ้เหี้ยมัน
มาแล้ว
แต่
มาได้ถึงถิ่นแล้วเว้ยมันมาถึงถิ่นเราแล้วเว้ยกูได้อยู่กูได้อยู่
มึงนี่
แต่
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ให้มันย่องไว้
มึงย่อทำเหี้ย
ให้มันย่อง วิ่งไงให้มันย่องไว้แหละไอ้เหี้ย
มึง
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเกิน เอาตรงนี้ ไอ้เหี้ย ถ้าจะยิงวัวอย่างนี้น้อง
กูจะโยนระเบิด
เออ ไป ไอ้เหี้ยนี่